ต่อด้วยหน่วยงานในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างครับ หน่วยงานในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างร่วมบันทึกเทปถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 ที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โรงเรียน โรงพยาบาล สมาคม จิตอาสา และภาคเอกชนในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง ร่วมบันทึกเทปถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2565 เพื่อเทิดพระเกียรติและแสดงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สำหรับหน่วยงานที่ร่วมบันทึกเทปในวันนี้มีทั้งสิ้น 16 หน่วยงาน อาทิศาลจังหวัดพัทลุง ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดพัทลุง โรงเรียนอนุบาลสงขลา โรงเรียนศรีสว่างวงศ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล ศูนย์สงเคราะห์บุคคลปัญญาอ่อนภาคใต้ มณฑลทหารบกที่ 42 จิตอาสาอำเภอเมืองสงขลา โรงพยาบาลกรุงเทพหาดใหญ่
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลหาดใหญ่ โรงเรียนมหาวชิราวุธ สมาคมเกิดมาต้องตอบแทนคุณแผ่นดิน บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชน สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดสงขลา สมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดสงขลา และสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยทักษิณ นอกจากนี้นะครับยังมีการแสดง ถวายพระพรจากโรงเรียนศรีสว่างวงศ์อีกด้วยนะครับ ทั้งนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลาจะนำเทปดังกล่าวนะครับออกอากาศในห้วงของเดือนมหามงคล 3 มิถุนายน 2565 โดยสามารถรับชมได้ผ่านทางทีวีดิจิทัลช่องหมายเลข 11 NBT South และช่อง 2 NBT 2 HD ครับ